ครับไฟเขียวแล้วครับ แต่นี่คือ ทางแยกสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ชุมพรนะครับ นี่ช่วงสงกรานต์นะครับช่วงสงกรานต์ รถแน่นมากครับอันนี้ก็บอกว่าอีกยี่สิบสาม ยี่สิบสามกิโลครับละแมอำเภอละแม แล้วร้อยกว่ากิโลครับร้อยสิบกว่าโลก็จะถึง สุราษฎร์ธานีครับ รู้สึกว่ารถจะใช้ความเร็วพิเศษนะสังเกตนะครับท่านผู้ชมดูไหวทันหรือว่าพี่ผมมีกล้องอยู่นะ ขี่ระมัดระวังครับพี่ เป็นห่วงครับเป็นห่วงช่วงสงกรานต์นะครับพาลูกพาเมียไปเที่ยวอะ อย่าไปเหยียบจนลืมตัวครับ ยังไงก็ถึงครับถึงครับสงกรานต์อีกสองวันนะวันนี้วันที่สิบเอ็ด สิบสอง นะสิบสามนะสงกรานต์ครับ ใจเย็นๆครับพี่อย่าทืบมาก <laughs> เห็นพี่ทืบแล้วผมเป็นห่วงครับ นี่คือหลังสวนนะครับหลังสวน จากชุมพรมาสุราษฎร์เนี่ยเกือบสองร้อยโลนะเฉียดนิดเดียวฮะสักเก้าสิบร้อยเก้าสิบกว่าโล นั่นแหละ แต่ตอนนี้เหลือประมาณร้อยกว่าโลแล้ว ก็อยู่มาถึงเขตหลังสวนแล้วถนนหมายเลขสี่ ถนนหมายเลขสี่หนึ่งนะ แต่ คือดูในผังนะก็บอกสี่หนึ่งแต่ว่านั่นแหละ ดูในแมปบอกสี่หนึ่งแต่พอแมปพูดบอกหมายเลขสอง นะถนนสายเอเชียครับเคยมีคลิปต้นๆตอนทำช่องใหม่ๆ อ่า เคยบอกว่า ถนนหมายเลข เออถนนสาย เพชรเกษมอันนี้ต้องขอขอโทษจริงๆครับ ขอโทษที่ให้ข้อมูลผิดครับ จริงๆแล้วถนนเพชรเกษมเนี่ยวิ่งมาจากนู่นนะฮะ มาจากกรุงเทพมาทางถึงสี่แยกปฐมพร แล้วเลี้ยวขวาไปทางระนองระนองก็ไป พังงาไปออกนู่นนะครับไปออกภูเก็ต ถนน เพชรเกษม นะครับ ก็ ผิดพลาดไปก็ ขอโทษด้วยครับไม่แก้ไขไม่ได้เพราะภาคสดๆครับ ก็ได้แต่ขอโทษจริงๆครับ ตอนนี้ถูกแล้วครับถูกแล้วถนนจากเพชรถนนสายเอเชียวิ่งจากสี่แยกปทุมพรลงใต้ครับ โอเคครับโอเคครับ คือขับไปทางไหนก็รีวิวมือกวางตั้งกล้องเปิดกล้องมาตลอด นะครับเพียงแต่ว่าตัดรอยเป็นสั้นๆห้านาทีสิบนาที โอ้ ครับ เมื่อไหร่จะทำครับเนี่ยสายใต้ครับสายใต้เป็นอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชม แล้วเป็นสายหลักของประเทศนะที่ล่องใต้ครับ สายเอเชียเนี่ย ที่บ้านคลองกกตรงนี้บ้านคลองกกนะ จากหลังสวนมาแล้วนะ หมูย่างเมืองตรังโอ้โหมากลายถึงนี่เลยครับหลังสวนครับ รีวิวถนนสายเอเชียครับ เมื่อกี้อยู่เลนขวาไปยาวไปนิดนึงเพื่อแซงรถสองคันครับอันนี้แซงมาแล้วกลับเข้าเลนซ้ายแล้วครับ ช่วงนี้สงกรานต์ครับ ช่วงสงกรานต์ก็ให้ดูสภาพถนนวันนี้ที่สิบเอ็ดครับ มาตั้งแต่วันที่สิบครับ เนี่ยเลนซ้ายเป็นอย่างเงี้ยครับ อีกสิบสี่กิโลครับละแมละแม วันนี้กลับมาเลนขวานะครับ ผมขอก้าวเลนซ้ายนะครับ รถโล่งครับรถโล่งช่วงนี้ครับเช้าอยู่ครับ แต่วันนี้วันที่สิบเอ็ดกับพรุ่งนี้สิบสองเนี่ยรถแน่นแน่ครับวันที่สิบสามไม่ต้องพูดเลย แน่นเปี้ยครับ นี่ฮะ เหยียบมันไปเลยเหยียบมันไปเลย เหยียบให้มิดดีกว่า อันนี้หนองโพตลาดโพตลาดโพหนองโพ ก่อนจะถึงละแม เขามีตลาดของฝากไข่เค็มอ่า เขาเรียกว่าเข้าเขตจะเข้าเขตชยาเออ ไม่ใช่เข้าเขตสุราษฎร์นะ ช่วงนี้ถนนปรับปรุงแล้วครับซ่อมแซมแล้วตีเส้นแล้วครับลาดยางแล้ว แปดโมงกว่าครับแปดโมงเช้าครับพระอาทิตย์กำลังขึ้นเลย ขอโทษทีครับมือจับกล้องนะ พระอาทิตย์ขึ้นนะ แสงแดดสะสมมันยังดีกว่าทางภาคกลางนิดหนึ่งภาคกลางมองไม่เห็นอะไรพระอาทิตย์เลย แต่นี่ก็มีฟันเหมือนกันดูดีๆมีฟัน แต่ก็ยังดีกว่าไม่มาก ถนนชำรุดหมดแล้วครับ ต้องซ่อมบำรุงใหม่แล้วครับ ผมมาเลนขวาอีกแล้วนะครับ นี่เราตอนนี้โล่งๆอยู่ รถสวนมาก็ ปรับปลาย รถลงใต้ลงใต้ก็ ตอนนี้ยังไม่แน่นครับ ช่วงสงกรานต์ครับถือว่าวันที่สิบเอ็ดช่วงสงกรานต์เหลือรีวิวไปเรื่อยครับ เคียงรักรีสอร์ท โอ้โห สี่ร้อยเก้าสิบนะครับตรงนี้ เขียนราคาไว้ก็ยังดีที่ให้เห็นราคา ถือว่าถูกต้องครับ เขียนไว้ดีแล้วไม่ต้องเข้าไปถาม กดติดตามให้ด้วยนะครับอ่ะดูดูคลิปต่อครับคลิปนี้สั้นยาวไปก็ไม่ดีเท่าไหร่ เอาสั้นๆครับ